<laughs> ตลกแม่วะ โมเดลเหรอ เอา อะไรเนี่ย
มันเหมือนมันหลุดป่ะแบบบลูทูธหลุดอะไรเงี้ย
พี่เจนมาดูให้หน่อย ทีม sound check มาดูให้หน่อย
เป็น20เหรอ
ทีม sound มาจ้า ใครรอสวยๆ ถูกๆ เป็นงานเบอร์หนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋า เสื้อยืดสาวอวบนะคะ ป้ายซิมบ้าลูกค้ารอกันเนิ่นนานมาก
อุ้ยน่ารักนะดูดิ
อุ้ย ดูตรงนี้สิเธอ
สวยแบบว่า
ละมุน ความละมุนนี้
อุ้ย
ประมาณ260ตัวปะ 2,900 หาร260 11 บาท ต้นทุน 11 บาทคุณพี่
อุ้ยน่ารัก อันนี้คือใส่ได้ตลอดนะเป็นเสื้อยืด
เป็นเสื้อยืดนะคะ โอ้ยใจเย็น ดูเล็บที่เล็บน่าเกลียดมากเลยอะ
มันเป็นมันไอ้นี่ใช่ป่ะ ลอกออก
ไม่แกะมันออก
มาโอ้ย เนี่ย basic basic เขาเรียกว่าเสื้อยืด basic สีพื้นใส่ง่ายๆนะคะ
อุ๊ย
ไม่เอาไม่เอาแม่
แม่ พี่โจ๊ก
เจ็บคอ เจ็บคอพี่โจ๊ก
ใช่พี่โจ๊ก
อย่าเสียงสูงพี่โจ๊ก
ไม่ต้องใช้เงิน30 ล้านนะ
เจ็บคอ
30 บาท
แก๊ปเว้ยเนี่ย แก๊ปเป็นแบบเสื้อยืดแบบผ้านิ่มๆนะคะ
2,900 ต้นทุนประมาณ 11 บาทลูกค้า ได้งานเบอร์หนึ่งนะ
เนี่ยหน้าร้อนขายแบบชิลๆเลยนะ
10 บาทขายไปเลย2 ตัว 100 3 ตัว100
เนี่ย
สบายสบาย
ใครเอาลูกรีวิวได้ทุกตัวเหมือนเดิมจ้าใช
ส่งฟรีด้วยสำหรับกระสอบ่รีวิว
โอ้ยป้ายห้อยมาแล้วจ้า เป็นเสื้อยืดแบบใส่ได้ตลอด ไม่เอาไม่เชย
แต่ผ้ามันสะอาดนะลูกค้า
นี่
อุ้ยลูกค้าชมมาด้วยนะว่าผ้าสะอาดอะ ไม่ได้ลงเลยรีวิวลูกค้าจ๋า
เนี่ย
เดี๋ยวให้แพทอ่านคอมเมนต์ไป
เสื้อยืดผ้าดีๆแบบนี้หายากนะลูกค้า
เดี๋ยวเรา โอ๊ย เปิดมากี่ป้ายแล้วอ่ะพี่
จริงๆแล้วมันแบบสะอาดด้วย
ของฉันเมื่อไหร่จะมาเนี่ยพี่โจบอก
โอ้ยรออยู่เหมือนกัน
ลอยทะเลอยู่ อุ้ยน่ารัก ดูสีดิ สะอาดลูกค้า สวยไม่สวยนี่เอาหวยมุกไปประกันเลย เอามีดมาฟันหัวมันเลย
หัวตลอดเนี่ย เสื้อยืดน่ารักน่ารักของผู้หญิงนะคะแล้วผ้าคือดีแล้วก็สะอาดด้วย
ฉันจะเปิดไว้ให้เธอ
มีโปโลด้วยนะ
อ๋อมุกไม่ได้เอ้ยมุกปล่อยแค่นั้นไม่ได้ยินหรอกถ้าเขาเรียก
สีสวย
นี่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 ต้อง
ชื่อ
อะไร
เปิดเครื่องนี้ทิ้งไว้ให้ อุ้ยลูกค้า
มาสิโ
งานคือดี งานคือเลิศเด้อ รอบนี้คือผ้าแบบดีมาก
ใช
ผ้าสะอาด
่
รุ่นนี้ขายมา2 ปีแล้ว
ซ้อมมุกมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาตั้งนานแล้ว
มาตั้งนานแล้วแสดงว่าพี่โจ๊กไม่ได้ติดตามไง
พี่โจ๊กไงแบบ ไม่ได้เป็นแฟนตัวยงไง
ใช่เดี๋ยวนี้แบบลดตำแหน่งลงแล้ว ไม่เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่เขาขยายกิจการแล้วเขาไม่ว่างเขาไม่มีเวลา
อ๋อเหรอ อ๋ออาเฮีย ป้ายห้อยเลยจ้ะตอนนี้
เขาทำงานอยู่กิจการเขา อุ้ยตัวนี้สวย
เฮียไงบ้างจ๊ะ เสื้อยืดผ้าบางผ้านิ่มขายสบายๆ
น่ารัก
งานเบอร์1เกรด A เปื้อนเสียน้อยนะคะ
ไม่เราต้องอวยพรพี่โจ๊กขอให้กิจการรุ่งเรืองทวีค
ขอให้โชคดู
ณี นี่ป้ายห้อยเพราะว่าพี่โจ๊กเนี่ยขยายกิจการแล้วเปิดร้านเพิ่ม
รีวาย นี่ป้ายรีวายเลยจ้า สวยจังเลยอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้
สวยเนาะเนี่ยอันนี้ก็คือแบบ ป้าย
โอ้โห ตั้งนานแล้ว
ห้อย
รางวัลที่9ไม่จับเลย
รับเพิ่มอยู่
สาวอวบเหรอคะดูเหมือนตัวเล็กค่ะ
ไม่เล็กลูกค้าสาวอวบเลย
อุ้ย บอเล็กเด้ อ พี่เด้อ ไซส์ L ขึ้นไปเด้อคุณพี่
สาวอวบจ้า ไม่เล็กไม่เล็กคุณพี่รุ่นนี้
พี่โจบอกว่าสาธุสาธุ
<laughs>
L จนถึงประมาณ
จริง
2XL 3X มีไหม
2X 3X มี
บวกลบอ๋อนี่ไงนี่ไง
เมื่อกี้ฉันเจออยู่
เห็นไหม
3XL ฉันเจอ
3X นี่ 3X ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ
ไม่เล็กคุณพี่
2,900 ส่งฟรี ไม่ต้องจ่ายค่าส่ง เดี๋ยวจ่ายเอง
นี่จ้า
เฉพาะกระสอบรีวิว
โอ้ย
ไซส์เริ่ม L
บอกเลยเนื้อผ้าคือใส่ดีมาก
ผ้านิ่มผ้าดีอ่ะ
โปโล มีแบรนด์อีกนะลูกค้าบางตัวเป็นแบรนด์เนม
ไปลุ้นเอาจ้ะไปลุ้นเอา เมื่อกี้ฉันดูใช่ไหมทำไมคนคอมเมนต์ฉันเยอะจังเลยวะ อ๋อไม่ใช่
เนี่ยผ้านิ่มๆอะไรอะ
ทำไมคนคอมเมนต์กูเยอะจังวะ ขึ้นนะขึ้นนะอ๋อไม่ใช่
ตัวนี้โอนาวีผ้าดีเหลือเกิน งานแบบ ผ้าใส่สบายพี่ หน้าร้อนขายดี
โอ้ โหยังให้นี่กันอยู่เลย
นางบอกนางตื่นเต้นมากเลย นางแบบทำตัวไม่ถูก
ให้ลูกน้องแกะไอ้นี่อยู่เลย
นางไม่
แรกก็
แล้วนางก็ไม่เคยแจกอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้
อุ้ยสวยอ่ะ เนาะ
โปโลมาอีกตัวแล้วค่ะ
อ้าวมีแบรนด์น่ะน่ารักจัง่เลยลูกค้า
ใช เหมือนตัวเมื่อวานเลยวะ
ชอบสีแบบเนี้ยมันดูแบบ
ใช่ค่ะ ละมุนละมุนเนอะ
ละมุนอุ้ยนี่อุ้ย
990มายังคนสวย
ยังจ้า
ยังเลย
พูดอย่างนี้ไปฟรีเลยใครชมอ่ะ
ธนาภา
พี่ธนาภาสวัสดีจ้าตลาดเป็นยังไงกันบ้างคุณพี่อาการเป็นยังไงกันบ้างเนาะ
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
อุ้ยทำไมตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ
ช่วงนี้บอกเลย อุ้ยน่ารัก
น่ารักมากเลยเนาะ USA อุ้ยผ้านิ่มผ้าดีมากเลยอ่ะ
เป็นแขนแบบ
เออ
ช่วงนี้นะพี่ ลูกค้าหลายๆคนบ่นเสียงเดียวกัน
อยากซื้อของแต่
ตลาดเงียบ
ตลาดเนี่ย อุ้ยน่ารัก
ทนกันไปก่อนพี่เอ้ย
เห็น สู้พี่รอบที่แล้วเรายังผ่านมาได้เลยรอบนี้เราก็จะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ
อดทนไปก่อนมันไม่นานหรอก
รอบที่แล้ว2 เดือนเต็มๆ
โอ้โห
เดรสคอตตันไซส์ปกติมีไหมคะ
มี
มีค่ะพี่จ๋า
ขายดีจ้า
ธนาภาบอกว่าขาย
อุ้ย ดูด
ขายี ดีเราก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณพี่ด้วยนะคะขอให้ลูกค้าขายดีๆเถอะ
พี่เขาขายดีอะพี่เขา
ถ้าลูกค้าขายดีเราก็ขายดี
ขาย990เนี่ยพี่เขาขายดีมากเลยนะ
อ๋อ
คนเนี้ยเหรอ
นี่เธอเห็นหรือยัง
990
พี่ธนาภา
พี่เขาสั่งประจำ ธนาภายำแซบเนี่ย
ยำแซบใช่แซบซีดไม่มีอะไรแซบไปกับแม่ค้าแล้วจ้ะ
พี่เขาสั่งตลอดเลย ขายดี
ต้นทุน 3 บาทลูกค้าขายไงก็รวย
990 ถึงได้บอกไงว่า990ใครขายไม่ดีนี่งงมากเลยนะ
เออ
ต้นทุน3 บาท
ขายไปเป็นหมื่นลูก
ต้นทุน3 บาท
มีคนด่าอยู่ประมาณ3 คน
บอกว่า
พูดจริงๆคนแรกเลยมาบอกว่าเชิ้ตเยอะแต่สั่งอีกนะ
แต่สั่งอีก
สั่งทีเบิ้ล2รอบแรกด่าไปแต่สั่งเบิ้ล2อีกคนนึงบอกว่า เปื้อนเสียเยอะ
เพื่อนเสียเยอะ แต่คือเขาอะ
ไม่เคยเหมือน
เหมือนไม่มีประสบการณ์
ไม่เคยเล่นผ้ามือสองวิทอมมี่สวยมากจริงๆพี่สมมุติแค่ขายหมื่นลูกแค่โดนด่า3 ลูกแค่ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะและอีกคนนึงก็
โอ้โห
รู้สึกจะเหมือนกันนะ
บอกว่าเสียเยอะ แต่ว่าเสียจริงๆประมาณ 30-40 ตัว ผ้ามีประมาณ300 ตัว
เออ
ต้นทุน3บาท ก็เลยบอกเขาบอกว่า
ต้องไปคัดไปแยก
ถือว่าแบบน้อยมากเลยนะ
สวยมากตัวเนี้ย
แค่นั้นแหละ นอกนั้นน่ะขายดีกันหมดอ่ะ 990 บาท
ใช่นอกนั้นขายดี
รอก่อนนะคุณพี่ยังไม่มาเลยค่ะ
แล้วมีคนหนึ่งโทรมาหาฉัน 2-3 วันก่อนบอกน้องแคร์990เมื่อไหร่จะรีวิวเห็นแต่โพสต์รูปโอ้พี่หมดแล้ว
40 ลูกวันเดียวก็คือ
โอ้ยเกิน
ปลิวสมมติมา40เงี้ยแล้วโพสต์บอกว่าของมา ก็คือปลิวเลยไม่
ไม่ได้รีวิวเลย
เหลือ
คือมันเป็นสินค้าที่ขายได้ในตัวมันเองแล้ว
มันถูกด้วย
ซึ่งราคาอย่างเงี้ยไม่มีแล้วคุณพี่ไม่มีแน่นอน
แชป
ไม่มีการันตีเลย
จริงๆอ่ะ ไม่รู้รอบหน้าไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า
ไม่รู้หรือเปล่าแล้วคุณพี่
เพราะว่าป้ายโลกก็ขึ้นไงลูกค้าก็แบบ
ใช่
น้องทำไมป้ายโลกขึ้นใช่ปะ
ได้เลยคุณพี่เดี๋ยวมาแล้วรีบแจ้งเลย
จัดไปจัดไปไม่ต้องกลัวจ้า
แจ้งอยู่แล้วจ้ะ เอาจริงๆอ่ะ
นี่
ค่าภาษีไอ้ศุลกากรที่ท่าเรือ
ถ้าเขาขึ้นน่ะพี่อุ้ยน่ารักเนาะน้องหอย
ยังไม่ได้เลย ค่ะ
พี่ถามว่าทำไมราคาถึงขึ้นมันมีหลายปัจจัยนะพี่มันบางทีมันขึ้นมาจากตรงนั้นตรงนี้เนาะ
โอ้ยขึ้นทุกอย่าง น้ำมันขึ้นทุกวัน
มันพี่เอ้ย
ใช่สีนี้นะอ๋อเธอถืออ๋อ
อุ้ยเลมอน
โอ้ยน่ารักจังเลย ตัวนี้ก็น่ารักจ้า ต้นทุนถูกๆเอาไปขายก่อนพี่
เนี่ยดูดิ
อุ้ย
พี่
ดูดิ
ใครเอาลูกนี้ได้ทุกตัวเลย
11 บาทต้นทุน11บาท ขายยังไงก็กำไรจ้ะ เอาไปขายถูกๆ พี่ขายยังไงก็ได้
จริง 35 3ตัว100คนมุงนะพี่
มุง
คนมุงเลยนะสภาพผ้าแบบเนี้ยแล้วเสื้อนอกอ่ะผ้าดีมากนะคะ
คือเราจะพยายามไม่ขายเกรดที่ถูกเกินไปแล้วคุณภาพไม่ดีแล้วเสียเยอะนะพี่ เราจะขายแบบ
อุ้ยแฝดว่ะ
คนละสี
ได้ไปเลย2สี
เราจะขายเกรดที่แบบ เอ้ย มันแพงมานิดนึงแต่ต้นทุนต่อตัวมันไม่แพงนะ ประมาณ11บาท แล้วลูกค้าเอาไปไม่ต้องขาดทุน ค้าเอาไปขายได้มีกำไร ขายได้ขายดีมีกำไร สมมติพี่เอาราคาถูกๆ เอาสัก 2,000 นิด
บอกว่าตัวนี้น่ารักจัง
ๆ
2,000จริง
กระสอบรีวิวรับได้ส่งฟรีนะคะ
พี่คือจะบอกว่ามันขายง่ายจริงๆนะ
แล้วมันมีหลายเกรดนะ บอกเลยนะพี่
แบบเนี้ย
สมมุติว่าพี่เอาราคาถูกกว่านี้สักลูกละ500แต่พี่เปิดไปเสียครึ่งลูกก็ไม่ต่างอะไรกับพี่ซื้อ 2,900 แล้วเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยดีกว่าพี่ขายได้แทบทั้งลูกเนี่ย
อุ้ยอันนี้ก็ไม่ถือว่าแพงนะ 2,900 เนี่ย
ไม่แพงแล้วเฉลี่ยแล้วคือตัวละ11บาทอ่ะ
35 3ตัว100เนี่ยไปเลย
คนมุงแป๊บเดียวช่วงนี้ขายถูกๆไว้ก่อนพี่
ตัวนี้แชปอีกแล้ว
คือของที่เราลงใหม่ๆอ่ะบางทีราคามันอัปเดตอ่ะมันส่วนใหญ่ราคาขึ้นแต่
อาจจะมีบ้าง
ใช่แต่ว่า ถ้าเกิด ใครขายสต็อกเก่าที่ค้างปีอ่ะไม่ขึ้นแน่นอน
เนี่ย
นี่พูดกล้าพูดเลย under ค่ะ
แต่ของเรามันไม่ค่อยมีสินค้าค้างมันเราจะ
พี่ของแคร์คือ ตู้ลงปุ๊บ
เคลียร์ของไง
ลงของปั๊บคือลงเคลียร์ของแบบ ไอ้นี่มากเลยอ่ะพี่ก็เห็นสิ้นปีอ่ะขาดทุนเท่าไหร่อ่ะ
ใช่เราจะพยายามเคลียร์ออกเลย
พูดเลยช่วงสิ้นปี
ไม่อยากให้มันค้างพี่ โอ้
ลูกค้าจะได้ของใหม่ๆตลอด
แชมเปี้ยน
สมมุติลงเนี่ย70ลูกลูกค้าจะเอาอีกถ้าหมดล็อตนี้ลูกค้าต้องรอตู้ใหม่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้ของใหม่ๆตลอด ไม่ค้างปีแน่นอนใครขายค้างปีอะราคาถูกแน่นอนพี่
ของเรามันเหมือนแบบเคลียร์ล็อตต่อล็อต
ใหม่อ่ะ ของเราเป็นล็อตต่อล็อตแชปค่ะไม่ได้อวยตัวเองนะแต่พี่ดูจากการลงของได้นะคะ
จริงๆคือมันเป็นล็อตใหม่อะพี่แล้วราคามันขึ้น
ราคามันจะอัปเดตตลอดนะถ้าใครลงสินค้าใหม่ๆแบบตู้ลงอะไรเงี้ยอัปเดตตลอดพี่
อย่างแบบมีบางคนถามทำไมรอบนี้ขึ้นหรอหรืออะไรเงี้ยพี่คือแบบ
ใช่
ล็อตใหม่นะพี่นะ
หลายอย่างขึ้นอ่ะพี่ดูดิ
อุ้ยน่ารักจังตัวนี้จ้ะ
บางอย่างก็ขึ้นแต่ว่าไม่ได้ปรับนะคะแต่อันไหนถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องปรับตามแบบตลาดเนาะอุ้ยน่ารักจังเลยนะเนี่ยเป็นลายหัวกะโหลกเนี่ย
เนี่ย โอ้ น่ารัก ใครจะเอาไปขายขายเลยพี่รุ่นนี้
ต้นทุนถูกนะรุ่นนี้ต้นทุนถูกแล้วลูกค้าขายง่ายไม่มีความรู้อะไรเลยก็ขายได้นะคะ เอากลับด้าน แล้วผ้าค่อนข้างสะอาดเกรดเนี้ยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียจะน้อยลูกค้ารับได้ลูกค้าไม่ขาดทุนโอเคลูกค้าซื้อซ้ำลูกค้าชอบจบ
อืม
จบที่ป้ายนี้เลย แต่ป้ายไหนที่เอามาแล้วลูกค้าแบบ
เฮ้ยบางป้ายเราเอามาก็ไม่สวยเห็นปะ
ไม่สั่ง ไม่สวยพี่
หายแล้วก็หายครั้งขายครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลย
ขายครั้งเดียวมีป้ายนั้นน่ะ
ลดราคาด้วยนะ
ที่ว่าแบบ ต้องเซลล์ตอนปีใหม่อ่ะ
เออลดราคาลดราคาไปเลยขาดทุนน่ะพี่
ลายส้ม คือมันมีแขนยาวปนแขนสั้นแล้วดีไซน์มันไม่สวยนะมันเก่าแล้วมันแบบ
มัน ผ้ามันไม่ได้บางๆอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่มันผ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใครอยากลองลองเลยลองเลย
อันนี้ผ้ายืดผ้านิ่มนะคะลูกค้า
ได้เยอะด้วยนะ200แบบ200
260 ได้มั้ง
มากกว่า 250อะเนาะที่เราเคยนับกัน
โดยประมาณ
250บวกอะพี่
ต้นทุนละ11 บาทคุ้มมากนะพี่ๆแล้วผ้าค่อนข้างสะอาดด้วย
เผื่อใครที่ยังไม่เคยซื้อเพราะว่าเราไม่ค่อยได้รีวิวที่ผ่านมามันหมด
ใช่อุ้ยห่างไม่ได้รีวิวตั้งนานรุ่นเนี้ยเพราะว่าของไม่มีของมาน้อยอ่ะมาแล้วก็หมดเลยแต่รอบนี้ได้ของมาเยอะ
นานนานนาน บางล็อตมาก็
ลูกค้าประจำก็หมดแล้ว
แบบ บางรอบไม่ได้มาเยอะไงมาน้อย
มาไม่ถึง10 ลูกอย่างเงี้ยพี่5
อืม
ลูก7 ลูก เนี่ยอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยนะ ดูดิ
บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีขายนะ
รอบ
ตัวนี้ DKNY
แต่รอบเนี้ยของมาแบบ สีสดมาก ค่ะโอ้ยดูดิสติกเกอร์ที่ห้างอะจ้ะลูกค้าออกมาจากห้างเลย
ใช่ ล็อตใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้แหละ
บางตัวยังมือหนึ่งอยู่เลยจ้า
อันนี้ก็ DKNY ป่ะเออเนี่ย
เนี่ยแบรนด์
บางตัวเป็นแบรนด์นะจ๊ะแบรนด์ห้างแบรนด์ดัง
อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยมันเป็นเสื้อยืดแฟชั่นน่ะลูกค้าเป็นสาวอวบนะคะ ไม่ได้โอเวอร์จนเกินไปนะไซส์กำลังดีเลยโอ้ H&M เห็นไหม
แก๊ปค่ะ
แบรนด์ก็มีให้ลุ้นนะคะ แล้วใครที่ชอบกระสอบรีวิวสามารถรับได้ทุกตัวไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้กระสอบใหม่ก็ได้เลยคุณพี่ กระสอบใหม่ก็ค่าส่งปลายทางได้เลยจะโอนแต่ค่าสินค้าพอนะคะ แล้วแต่นะใครอยากได้ใหม่ใครอยากได้รีวิวไม่บังคับนะคะ
เนี่ยใส่สบายนะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
นิ่มมากเลย
นี่ เสื้อยืดอย่างเงี้ยขายง่ายลูกค้าขายราคาเดียวไปเลย
เนี่ย
หัวขายไปก่อนก็ได้59 2ตัวร้อยเนาะแล้วพอแบบขายไปสักพักแล้วก็3ตัวร้อยไปเลย35 3ตัวร้อยง่ายมาก
เสื้อยืดแขนยาวไปยังคะวันนี้
วันนี้ยังเลยค่ะ
มีรีวิวหลุดจองอยู่ไม่ใช่หรอยืดแขนยาว
ใช่รีวิวหลุดจองอยู่นะคุณพี่เสื้อยืดแขนยาวอ่ะ
งานรีวิวหลุดจอง 3-4 งานเลยนะลูกค้าตอนเนี้ย
ใช่
ลูกค้าบางคนบอกว่าแบบตลาดเงียบขอแบบ
ใช่
ข
ขอสละสิทธิ์ก่อน
อผ่านก่อนอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้เราไม่ด่าลูกค้าอยู่แล้วขอแค่บอกกันตรงๆอ่ะเนาะอย่างเงียบอย่าหาย
ใช่บาง ใช่เราจะได้ปล่อยของ
ห้ามเงียบหายคือแบบเอ้ยบอกเอ้ยพี่แบบ มีความจำเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกได้นะคะ
ใช่คุยกันได้พี่คุยกันตรงๆดีกว่านะคะ
แม่ค้าใจดีจะตาย
ใช่ค่ะ
ลายเสือ
อุ้ยเห็นไหม น่ารักน่ารักเลยผ้าสะอาดพี่ๆขายได้ดีขายดีมีกำไรแน่นอน
ต่อดอกไม้พี่ดาด้า
เอ็นยังอยู่เลย
พี่ดาดา
ดอกไม้เพิ่งรีวิวเองพี่ด้า ไม่ทันแน่เลย วันนี้เดี๋ยวจะรีวิวกาปียีนให้ ดอกไม้เดี๋ยวดูเปิดมา
เอาลูกใหม่ไหมอ่ะพี่ด้าลูกใหม่ปะ
วันนี้มีเวลาดู
เนี่ยพี่ได้เวลาแค่วันเนี้ยโอ้โหวันนี้40แล้ว ไม่ทันไม่ทัน
วันนี้เราออกมาช้า
วันนี้ออกมาช้าลูกค้านี่ไง
แชมเปี้ยนอีกแล้ว
ลูกค้าเปิดงาน
เจอลูกค้าเมื่อกี้
เปิดเสื้อยืด
เขาจะเหมา
เมาแล้วพรุ่งนี้เมา
เขา เขาเหมางานมาเหมางานก็เลยคุยกันนานไปหน่อย
เออ เมาแล้วแต่ว่ารถใส่เขาเปิดลูกเดียวเขาบอกว่ามีเหลือเท่าไหร่เอาหมด
คุยเพลินไปหน่อย อืม อืม
แล้วก็โอนมาจำไว้ละ10,000เดี๋ยวพรุ่งนี้มาโอนเพิ่ม โทรศัพท์โดนล็อกกดรหัสผิด
อ๋อ
<laughs> โอนได้10,000เดียว
แต่คนนี้เขาชอบเหมานะ
ชอบ oversize
เออ
แต่เขาขายไว
ถ้ามีเขาเหมาหมดเลยอ่ะ
ไว
เขาเอาไป
เขาโดนค่าโฆษณาวันละ1,000 กว่าบาทนะ
เขาถึงขายดี
ใช่
ส่งฟรีสิ กระสอบส่งฟรีสิ
พี่ด้า คนสวยของน้อง
มาจัดลูกนี้พี่ด้าลูกนี้มาส่งฟรี
พี่ด้าเคยขายหรือยังรุ่นนี้จริงๆขายดีเลยนะบอกก่อน
ใช่
น่าจะขายดีเพราะว่าพี่ด้าขายเสื้อสาวอวบอยู่แล้วอะ
พี่ด้าลองเอาไปนะ เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ลูกค้า
จริงๆ
เวลามีของใหม่ๆไปอะลูกค้าแบบมันจะดึงดูดไง
ใช่แล้วผ้ามันดีมันสวยอะพี่ด้า
ผ้ามันนิ่มมันใส่สบายอะพี่ เหมาะกับ summer หน้าร้อนนี้นะอันนี้พูดตรงๆ ไม่กล้าหลอกพี่ด้านะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ด้าด่า
โอ้ลูกค้าประจำกันไม่หลอกกันอยู่แล้วพี่หลอกไม่ค่อยเป็น
เงเห็นคือ เงเห็นคืออะไร
ลี
งงเห็นคือเหรอ
มีเอียมไหมครับ
เอี่ยมหมดค่ะอ๋อสาวอวบใช่คุณพี่สาวอวบ
เอี้ยมยีน เอี้ยมยีนเหรอ
บอกเลยเสื้อยืดสาวอวบผ้าดีนะคุณพี่ผ้าค่อนข้างสะอาดเลยแล้วเป็นอะไรที่ขายดีเหมาะกับ summer
น่ารัก
อุ้ยดูสิ
MK MK
ดูสิแบรนด์ระดับโลกจ้า
เนี่ย จะบอกว่าใส่ได้ตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะ
ไม่มีใครไม่รู้จัก
จนผู้ใหญ่วัยกลางคนได้หมดเลย
ใช่ขายได้ทุกวัย
อืม
อุ้ยมิเชล MK
เนาะ
น่ารัก
ใครรับพิมพ์มานะคะ 2,900 บาทพี่ลูกรีวิวส่งฟรีได้ทุกตัวหรือใครจะเอากระสอบใหม่ก็ได้นะคะไม่มีปัญหา
จริงๆจริงๆขายแต่ลูกค้าประจำไงแบบ
เอียมยีนครับ
อยากให้ลูกค้าใหม่
เอี่ยมยีนหมดใช่อยากคือรอบนี้ได้ของเยอะเลยอยากจะแบบแบ่งปันให้ลูกค้าใหม่ๆบ้างนะคะ
น่ารักว่ะมีเซล
น่ารักเนาะโอ้ย MK ก็รู้อยู่แบรนด์ระดับโลกไงเธอ
น่ารัก
ขายเนี่ยต้นทุน11 บาท
2,500ป้ายดอกไม้หรือป้ายอะไรจำไม่ได้
เสื้อสาวอวบมันป้ายดอกไม้
2,500
2,500 นั่นแหละ
เอสโทก็ 2,500 ค่ะพี่
เออ
ดอกไม้เอสโท 2,500 เท่ากัน เมื่อก่อนขายอะ 3,500 นะเมื่อก่อนอุ้ยแต่เดี๋ยวนี้การแข่งขันสูงมากคุณพี่
เดี๋ยวนี้มัน
เสื้อสาวอวบเป็นอะไรที่ล้นตลาดอะ
มีอยู่ไหมสั่งมาขายสองกระสอบละสวย
มีค่ะมีเยอะคุณพี่ลงเยอะมากลงไว้ 50-60 ลูกเลยอุ้ยดูลายดิ
เอาเลยสั่งเลยมีเยอะจ้ะ รุ่นนั้นน่ะ
ลายสวยมาก
รุ่นนั้นเราเคยเคลียร์สต็อกไปกี่พันลูกนะ
โอ้โห กี่พันลูกวะเล อเลปกติอเลถามเวลาถามอะไรอเลจะตอบได้นะแต่แบบ
จริงเยอะจริงพี่ เสื้อสาวอวบป้ายดอกไม้เนี่ย
ตอนนี้อเลบอกว่าผมจำไม่ได้ครับพี่เยอะเกิน
เคยทำสถิติแบบ เคลียร์สต็อกไปอ่ะ
ลงทีเป็นร้อยลูกอะ สาวอวบดอกไม้อะลงของทีเป็นร้อยลูกอะ ต่อหนึ่งคันรถนะ
พี่สั่งได้เรื่อยๆเลยอ่ะ
นี่อันนี้ทรงแบบ เนาะ
คุณนาย
เอออุ้ย
อันนี้ก็คุณนายเธอแม่เสือ
จับทรง แม่เสือสาวพราวเสน่ห์ค่ะ
แล้วดูแบบ อ่ะมา
อยากได้แคปไปก่อน
อืม
ใครสนใจแคปหน้าจอเลยจ้ะพี่จ๋า
บอกว่าถูกใจเอสโซกับ
S อ๋อ S โทถูกใจใช่มันเกรดเดียวกันคุณพี่
เอ้ยมายังวะ
S โทก็ 2,500 มันเป็นงานเบอร์หนึ่งไง
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
งานเบอร์หนึ่งก็จะแบบสะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยอย่างเงี้ยคุณพี่อ่ะใครสนใจนะคะแคปหน้าจอเลย 2,900บาทนะคะพี่กระสอบรีวิวแค่ส่งให้ฟรีนะคะบอกเลยงานดีลูกค้าติดใจซื้อซ้ำเยอะจริงๆค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ได้ทุกตัวนะรีวิวหรือจะเอากระสอบใหม่ก็ได้นะคะรอบนี้ของลงเยอะนะขอบคุณค่ะ